สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเปลี่ยนริงโทนของมือถือ Xiaomi นะครับ อันดับแรกครับไปที่การตั้งค่าครับ เมื่อเข้ามาแล้วครับเลื่อนมาตรงที่เสียงและการสั่นเตือนนะครับ แล้วก็ดูด้านขวาบนนะครับ รูปสีเขียวครับ เสียงเรียกเข้า ถ้าเพลงเรานำมาเองนะครับ ให้เลือกให้เลือกปุ่มตรงตรงนี้นะครับ เลือกเสียงเรียกเข้าในเครื่องนะครับ เสียงมาจากการดาวน์โหลด ผมก็กดตรงนี้ครับ ผมจะเอาเพลงนี้เข้านะครับ จัดเบียร์จัดเมียเข้าไปนะครับ แล้วก็ติ๊กตั้งติ๊กแล้วก็ติ๊กถูกนะครับผม เสียงมันก็จะเข้ามาแล้ว อันนี้ผมเข้ามาสองครั้งนะครับ มันจะเห็นกลายเป็นสองอัน จัดเบียร์หนึ่งแล้วก็จัดเบียร์เฉยๆ การเปิดใช้งานแล้วก็แค่กดปุ่มใช้งานด้านด้านขวาครับ แล้วก็ตกลงครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับ